สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆนะ ที่มีปัญหาเรื่องของไขมันส่วนเกินนะเรื่องของไขมันส่วนเกิน ชดำก็จะทำเป็นเรื่องเล่าเนาะหมายความว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่า คลิปนี้นะคลิปนี้ก็คือเรื่องราวของไขมันส่วนเกินนะคะไขมันส่วนเกินใครที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินนะก็ลองฟังดูเนาะว่ามันจะเป็นวิธีการแก้ไขอะไรยังไงของเราได้เนาะก็ชดำจะมา ถ้า ในเขาเรียกว่าในคลิปของ ของ YouTube เนี่ยนะมันในสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นบล็อกนะ สมัยก่อนชดำก็จ้างเขาทำบล็อกนะ ตอนที่ก่อนก่อนนู้นน่ะก็มีแอดมินมาทำบล็อกทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เรื่องของความสาวความอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ไปแกะ เขามาแกะจากคำพูดของเรานี่แหละแล้วเขามาพิมพ์ <laughs> คือแกะจากคำพูดของเราแล้วก็มาพิมพ์นะแต่เราก็ต้องไปจ้างเขาพิมพ์ใช่ไหมเราไม่มีเวลามานั่งพิมพ์ใช่ไหม อ่าแล้วตอนนี้มันก็เป็นลักษณะเหมือนเอ่อบางคนก็ทำเป็นบทความนะทำบล็อกทำอะไรเงี้ยตอนนี้มันตอนนี้อาจารย์ก็ได้ยินคำว่าได้ยินคำว่า vlog นะ vlog หรือ vlog นะแล้วแต่จะออกเสียงแล้วกันเนาะ vlog นะ vlog หรือ blog เนี่ยมันก็มาจากวิดีโอแล้วก็บล็อกกลายมันเป็น vlog หรือบล็อกหรือหรือ vlog นะ vlog แล้วกัน เอ่อก็ได้ยินมาจากลูกชายนี่แหละก็คือจริงๆแล้วคำว่า vlog มันก็คือวิดีโอบวกบล็อก ก็คือ การเล่าเรื่องราวแต่เป็นเรื่องราวในลักษณะของ เอ่อในลักษณะของ เอ่อในลักษณะของ เอ่อเป็นภาพวิดีโอนะก็เลยกลายเป็นว่า vlog นะฮะเพราะงั้นแล้วในสิ่งที่แตมออกมาเล่าเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลักษณะของอะไรดี <laughs> เพราะว่าบางครั้งเอ่อแต่คือมันจะไม่ได้เป็น story หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเราไง วันนี้ตื่นเช้าทำอะไรคือเล่าเรื่องราวของเราทั้งหมดเนาะว่าตื่นเช้าทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยจนถึงเราเข้านอนอะไรประมาณนี้มันจะเป็น ลักษณะคอนเทนต์จะมันจะเป็นแบบนี้แต่ในลักษณะที่แตมทำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของ vlog หรือบล็อกหรือ vlog ในลักษณะของ เอ่อการดูแลอุ้งเชิงกรานมันเป็น story ทั้งหมดของของอุ้งเชิงกรานสตรีไทยนะ คู่อาสตรีไม่ใช่สตรีไทยนะสตรีนะ เอ่อเออโดยส่วนใหญ่แตมจะจะนึกถึงคนไทยนะเพราะว่าสิ่งที่แตมทำเนี่ยมันก็คงไม่ได้ไปให้สู่ ชาวโลกหรอกเพราะว่าโดยมันก็ฟังภาษากันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นก็คือคนไทยนะสาวไทยทั้งหมดเนี่ยที่ว่ามีปัญหาเรื่องราวของอุ้งเชิงกรานช่องคลอด ต่างๆเหล่านี้ที่มีปัญหาเนี่ยเราจะดูแลแก้ไขกันยังไงมันก็เลยเป็นเรื่องราวมาเป็นเป็นทีละคลิปละคลิปละคลิปแล้วห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีเพราะงั้นแล้วใครที่ตัดสินใจนะจะเข้านะใครที่จะตัดสินใจนะเข้า นะเรื่องราวตรงนี้นะเรื่องราวที่เราจะมาทำให้เรา สวยงามมาจากข้างในเนี่ยก็ พิมพ์ว่าสนใจนะหรือว่าลิงก์ไปคุยกับแอดมินนะเดี๋ยวจะมีแอดมินมาวางลิงก์นะเข้าไปคุยแชร์ประสบการณ์มันแบบส่วนตัวก่อนแล้วก็ตัดสินใจที่ก่อนจะเข้าคอร์สนะคะเราก็จะมีห้องไลน์กลุ่มเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะทำจะทำคลิปเป็นวิดีโอสั้นๆสั้นๆสั้นๆเพื่อให้ทุกคนเห็นวิธีการเข้าเข้าคอร์สว่าเป็นยังไงนะก่อนที่เราจะส่งคอร์สไปให้ทุกคนก็ทุกคนก็ดูรายละเอียดให้เข้าใจก่อนพอรับของแล้วก็เช็คดูว่ามันตรงมันมันจะต้องทำตาม pattern เป็นแบบไหนแบบไหนแบบนี้ค่ะ นะก็ ทุกคนโดยโดยโดยส่วนใหญ่ที่ทำคลิปไว้ให้ก่อนโดยส่วนใหญ่พอรับคอร์สแล้วทุกคนจะตื่นเต้น ทุกคนจะตื่นเต้นนะแล้วก็ทำผิดผิดถูกถูกแล้วก็บอกว่าเออก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจอ่ะก็เลยจะต้องทักมาอีกเพราะงั้นแล้วก็เลยจึงบอกทุกคนเนี่ยต้องฟังฟังวิดีโอฟังคลิปที่แดมทำไว้เนี่ยให้เข้าใจนะแล้วก็เอ่อฟังด้วยความเข้าใจนะอย่าฟังด้วยแบบฟังด้วยฟังแบบจินตนาการภาพไปด้วยอ่ะถึงจะเข้าใจนะ เช่นกันกับการที่มานั่งฟังกับแดมตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันว่าเอ่อในคลิปนี้อ่ะเล่าเรื่องราวเลยแล้วกัน <laughs> ไปเรื่อง vlog ไปเรื่องบล็อกซะเยอะอะเออนะก็งั้นแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวขึ้นต้นคำว่า vlog แล้วกันนะ vlog บวกกระชับไขมันนะผสมผสานกันนะอ่าคราวนี้ก็คือว่า ตรงนี้ของเราก็คือเรื่องของไขมัน อ่าเชดามเนี่ยไฟไฟหมายถึงต่อสู้นะต่อสู้กับการกับการที่จะต้องลดไขมันมานานนมเนมากนะทุกคนจะเห็นว่ารูปของไอแตม before after นี่คือแบบคือเป็นสตรีไทยที่แบบร่างใหญ่อะตัวใหญ่กันสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมื่อสูงหกร้อยหกสิบเมื่อสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดปุ๊บเนี่ย มันมีอะไรมานิดหน่อยมันจะดูแบบหูเป็นผู้หญิงตัวใหญ่มากนะเป็นผู้หญิงตัวใหญ่มาก อ่าเพราะงั้นแล้วมันต้องอยู่ในโหมดที่ผอมที่สุดนะถ้าถ้าผอมที่สุดแต่มันจะดูเป็นคนตัวเล็กไปในทันทีเลยเพราะงั้นเจ๊แดมจะพยายามอยากที่จะผอมมาเรื่อยๆแต่ณเวลาที่มันอ้วนเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวเองว่าอ้วนนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเจ๊แดมหรือเปล่าณวันที่เราอวบอ้วนวันที่เราห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หกสิบกว่า เรากลับไม่รู้ตัวเองว่าเราอ้วนนะ แต่ณวันที่เราผอมแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเอ้ยตรงเนี้ยมีพุงหน่อยๆนะเฮ้ยตอนนี้ต้นขาออกนะหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้ไงเออเพราะงั้นแล้ว มันมันมันไม่แปลกเลยที่บางคนเขาผอมแล้วแล้วเขาชอบมาโพสแล้วแบบว่าอุ้ยวันนี้ดูอ้วนเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆแตมก็เป็นแบบนั้นจริงๆพอทุกครั้งที่แตมรู้สึกอ้วนแต่ทุกคนก็จะมองว่าแตมผอมนะเพราะงั้นแล้วเหมือนตอนนี้แตมผอมมากเพราะว่าแตมจะทานอาหารเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นมื้อหลักมื้อเดียวก็คือมื้อเย็นนะ มื้อเย็นเป็นมื้อหลักมื้อเดียว ช่วงกลางวันสายบ่ายดึกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น คืออาหารน่าจะเป็นช่วงหลังสองทุ่ม อันนี้แตมก็ก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ บางคนเขาลดความอ้วนเขาคือว่าหลังเย็นเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ทานกันไง แต่สำหรับเชอแตมนี่คือนอนดึกเนาะแล้วเราก็ทำภารกิจอะไรของเรามากมาย เราก็จะทานรอบรอบดึกอะเป็นเป็นซะส่วนใหญ่ ช่วงเช้าช่วงอะไรเนี่ยเจมทำงานเจมก็จะเป็นกล้วยเป็นส้มเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็น pattern ตลอดไปว่าเฮ้ยฉันจะต้องกินแบบนี้ไม่ใช่ คือแตมใช้ชีวิตแบบว่าหิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น อันนี้สไตล์นะ นี่เป็นสไตล์แล้วคราวนี้การลดความอ้วนของบางคน เขาจะใช้วิธีเนี่ยอย่าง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 ที่แตมทำเนี่ยก็เป็นลักษณะของ fasting fasting ก็คือว่ากินมื้อเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกตัวเองทันทีว่าฉันจะลดความอ้วน คุณบอกตัวเองทันทีว่าฉันจะ fasting คุณบอกว่าคุณจะควบคุมอาหารปั้ง มันจะเป็นเหมือนมารผจญทันทีนะ คนไหนที่กำลังลดความอ้วนอยู่นะ ถ้าประกาศบอกใครเลยว่าฉันจะลดความอ้วน ฉันจะนู่น ฉันจะนี่นั่นปุ๊บ โอ้ยสภาวะของความหิวโหยมันจะมาทันทีพี่น้อง มันเป็นจริงๆนะ เพราะงั้นแล้ววันนี้มาเข้าคอร์สกับเราเงียบๆ ไม่ต้องบอกใคร เข้าคอร์สกับเราเงียบๆนะคุณจะกินอาหารเสริม คุณจะกินสมุนไพร คุณจะกินชากาแฟลดน้ำหนักอะไรของคุณ คุณก็กินไปปกติเลย แต่วันนี้นะคะ ไขมันส่วนเกินเนี่ยอารัมภบทมาแบบว่าเต้นอ้อมเขามาสรุปแล้วคือว่า วันนี้ไขมันส่วนเกินน่ะ บางทีเนี่ย คุณลองขมิบนะ อยากให้ทุกคนลองขมิบดู คือคอนเทนต์ของไอ้แตมเนี่ย คือการทำให้ข้างในฟิต ทำให้มดลูกเข้าอู่ และก็เวลาขณะที่ คุณลองขมิบดูนะ ถ้าคุณสามารถขมิบได้ คุณต้องตั้งเวลาเลยว่าวันนี้ฉันจะขมิบครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงของคุณเนี่ย คุณวางโทรศัพท์มือถือ แล้วคุณมี เอ่อเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับ ดี เอ็น เอ ของคุณ กับร่างกายของคุณ คุณสื่อสารอยู่ตรงนี้ คุณอย่าส่งจิตออกไปข้างนอกนะ ใช้น้ำมันลูบไล้นวดอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่กับเขานะ อยู่กับร่างกายนี้นะ อยู่กับร่างกายนี้ และขณะที่คอร์สของเรานำพาคุณขมิบแบบ autopilot คุณขมิบเบิ้ลไปด้วยนะ ขมิบก้นไปด้วยนะ คือมันไม่ได้เหนื่อยนะ ที่พูดทั้งหมดแต่มันไม่เหนื่อย มันไม่ได้มีความเหนื่อยอะไรเลยนะ เพราะว่ามัน มัน เอ่อ มัน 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 มันทำแบบสบายอ่ะ อืม มันเป็นนวัตกรรม เอ่อ สมัยใหม่ แต่โดยปราชญ์ ปราชญ์ชาวบ้านแล้วกัน เพราะงั้นแล้วเราไม่ได้ เรามาเฉพาะเจาะจง เรามาเฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันกับ กับ กับเรานะ ที่แบบว่าอยากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วแบบ โอ๊ย ฉันก็มีปัญหาเรื่องของไขมันส่วนเกิน ระบบขับถ่าย เอ่อ อารมณ์มันก็ปี๊ดปี๊ดเวียงเวียงพุ่งพุ่งกลางคืนก็อะไรอย่างเงี้ยนะ สภาวะที่มันไม่โอเคอ่ะ ทักทายมาคุย พูดคุยกับเราได้เลยนะ วันนี้ไขมันส่วนเกินบางทีมันไม่ใช่แค่เฉพาะไอ้ไอ้ห่วงยางข้างนอกนะ มันเป็นสภาวะมาจากข้างในด้วย เพราะงั้นวันนี้ถ้าคุณลองมาแล้วนะ หลากหลายเรื่องราวของคุณแล้ว คุณยังมีพุงที่มันเป็นแบบบวมๆอยู่นะ คุณลองมาเข้าคอร์สกับเรา คืออันนี้มันเป็นผลพลอยได้นะการที่ทำให้ไขมันส่วนเกินหน้าท้องหายไปเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้มันผลมันเป็นผลพลอยได้ของแถมของคอร์สนี้นะของคอร์สนี้นะถ้าวันนี้คุณสามารถขมิบได้ต่อเนื่องเป็นโอ้โหเป็นพันๆรอบแล้ว ตั้งเวลาไว้เลยว่าทุกวันของฉันเนี่ยฉันจะดูแลปรนเปรอรูปร่างกายนี้ของฉันเนี่ยให้แข็งแรงย้อนวัยแล้วฉันจะสลายไขมันหรือว่ามองเห็นภาพตัวเองที่สวยงามนะวันแรกๆที่เราไม่ได้มีไขมันเนี่ยหน้าท้องตึงๆเนี่ยหน้าท้องแบนๆตึงๆแล้วมีลายกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันภาคภูมิใจในตัวเองมากนะเพราะว่าวันนี้แตมเองเป็นสตรีสูงวัยวัยเข้าห้าสิบเนาะเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้สึกเลยเฮ้ยสี่สิบนี่คือแก่มากแล้วนะโอ้ยนี่ฉันจะห้าสิบแล้วเหรอเออแต่ว่าร่างกายของเรามันยังโอเคอยู่นะเราโอเคในความเป็นเรานะแต่เราไม่ได้ไปเอาเอาตัวเราไปไปเปรียบเทียบกับใครนะอ่าเพราะงั้นแล้วเราเรามาเข้าคอร์สตรงนี้เรามาเพื่อให้เราดูดีกว่าเดิมนะอยากดูดีกว่าเดิมพุงห้อยๆห่วงยางย้อยๆหย่อนๆต้นขาแก้มก้นอะไรต่างๆเนี่ยที่มันย้อยๆหย่อนๆเนี่ยเราลองมาลดไขมันส่วนเกินโดยการ ขมิบจากข้างในส่งผลให้ความฟิตกระชับเนี่ยมันเผยออกมาสะเทือนมาข้างนอกอะนึกออกไหมคือถ้าเกิดเราเอาไปวิ่ง เราไปวิ่งเราไปว่ายน้ำหรืออะไรเนี่ยมันเหมือนกับเราอะทำข้างนอกให้กระชับเข้าไปข้างในแต่ถ้าวันนี้ข้างในมันกลวงมันโบมันหย่อนมันยานเนาะมดลูกบวมย้อยหย่อนนะมันมันก็เหมือนกับมันข้างข้างข้างนอกจะทำยังไงมันก็ไม่ได้สักทีอ่ะเพราะงั้นแล้ววันนี้มันไปทำคอร์สของเรามันทำเหมือนให้ทุกคนมีความสุขอ่ะ การเข้าคอร์สของเราจะทำให้สตรีอ่ะมีความสุขมาจากข้างในพอมีสุขมาจากข้างในปุ๊บเนี่ยการกินมันก็จะน้อยลงการซัดสายอารมณ์ที่มันไม่ใช่มันก็น้อยลงเนี่ยมันคือเป็นพลวัตปัจจัยนะก็ก็ฝากไว้เนาะฝากไว้กับคนที่เอ่อวันนี้เนาะผ่านมาหลากหลายเรื่องราวแล้วแล้วเวลาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะเอ่อคนที่อ้วนเนี่ยเวลา เอ่อณเวลาตัวหนึ่งของอาจารย์ก็เหมือนกัน มันมันจะมีความขี้เกียจ มันจะขยันสองวันขี้เกียจไปห้าวันขยันหนึ่งวันขยันขยันหนึ่งวันขี้เกียจไปสิบวันแต่คอร์สของเราเนี่ยมันจะมีอารมณ์พาไปที่มีความสุข มันจะทำให้ทุกๆคนอยากจะเข้าบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆมันก็เลยได้สภาวะของความกระชับข้างในแล้วมันส่งผลให้พุงย้อยๆหย่อนๆของเราเนี่ยมันมันมันตึงกระชับขึ้นมาได้ด้วยระบบขับถ่ายดีด้วยเนาะแล้วพอมีความสุขแล้วอารมณ์เราไม่ซัดส่ายแล้วมันก็ส่งผล ทำให้ หลากหลายเรื่องราวของเราดีงามไปด้วยอ่ะฝากไว้อันนี้คลิปนี้ก็คือคำว่า Vlog เนาะเดี๋ยวขึ้นคำว่า Vlog บวก Vlog ก็คือว่าทุกคนติดตาม Vlog ของเรานะเป็น Vlog บวกเอ่อ Vlog สำหรับเอ่อเอ่อกระชับช่องคลอดแล้วก็ลดไขมันไปด้วยแล้วก็ผิวสวยด้วยนะก็คือให้ทุกคนใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งที่แตมออกมาเล่านะที่แตมเล่าจากรีวิวจากตนเองนะรีวิวจากตนเองสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของตนเองเพราะ ไฮไลท์เลยนะไฮไลท์เลยถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นสาว นะสภาวะของเราเป็นสาวนะอารมณ์กระแสประสาทของเรามันเป็นสาวมันจะมีความสุขนะคือความสุขมันจะทำให้เรากินน้อยอิ่มนานนะพี่น้องค่ะแต่ตอนที่เราหงุดหงิดปิดเหวี่ยงซัดสายมันจะทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดมันจะทำให้เราหิวว่าหิวทั้งวันวันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทานอะไรนะหมายถึงว่าไม่ทานอะไรที่เป็นอาหารหลักวันนี้อาจารย์ทานส้มไป ทานส้มไปไม่ไม่หนึ่งหรือสองลูกแค่นั้นเองนะเออตอนนี้ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะจะทำทานทานเนี่ยก็คือมันจะอยู่ได้แบบสบายๆแล้วไม่ต้องไปห่วง pattern อุ้ยคนไหนไม่กินข้าวเช้าแล้วจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันเป็นการบอกเล่าต่อๆกันมา หิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นพี่น้องค่ะหิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นนี่แหละคือการลดความอ้วนที่ดีนะแต่ถ้าอารมณ์มันไม่เสถียร <laughs> มันจะหิวทั้งวันนะมันจะหิวทั้งวันเพราะงั้นลองมาเข้าคอร์สกับเราดูนะลองมาเข้าคอร์สกับเราดีดูนะก็อวยชัยอวยชัยอวยพรนะคะให้ทุกคนนะที่กำลังดูแลเรื่องของไขมันส่วนเกินนะมี พุงนะมีพุงนะคะก็ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสมส่วนนะคะเป็นหุ่นนางแบบกันทุกๆคนนะคะจี้จ้าทักทายมาเลยนะเดี๋ยวจะมีแอดมินมาวางลิงก์นะคะสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ กดติดตามกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับ เอ่อ Vlog ของเราด้วยนะ Vlog Vlog นี่ก็ทำที่ YouTube นะ เดี๋ยวคลิปนี้ตามใจวางที่ YouTube ด้วยนะโอเคโอเคค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะอ่ะข้างหน้าแปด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 นะชัยโยนะชัยโยโหฮิวนะก็ infinity กันไปเรื่อยๆนะ อ่า infinity ไปเรื่อยๆนะ อ่ะก็ขอให้บอกเล่าเรื่องราวนี้กันไปเรื่อยๆนะฮะสวัสดีค่ะ